MV ก็เมา เนื้อก็เมา มาหมายถึงเนื้อเพลงค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Reaction เพลงนะคะ วันนี้เราจะมา Reaction เพลงของ Diamond MQT ค่ะ เด็กชาย Cannabis 2 แต่ Cannabis 2 มีคนมา featuring ด้วยค่ะ นั่นคือ SARAN นะคะ แล้วก็ BLACKHEART แล้วรอบนี้มีออกมาเป็น MV ด้วย จะบอกว่าเด็กชาย Cannabis 1อ่ะน่าชอบมากเลยอ่ะทั้งที่เป็นคนไม่ได้ฟังเพลงแนวนี้ แต่พอฟังครั้งแรกแบบ เฮ้ย เจ๋งว่ะ <laughs> คือทำออกมาได้เฟี้ยวมากอะตั้งท่าจะทำเพลงนี้มาสักพักแล้วนะคะ แต่ว่า list เรายาวมากเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไป reaction เพลงกันเลยดีกว่า 1 2 3 บล็อกโคลี่
Hey, yo, sick. Somebody got shot.
สวัสดีกาชา
มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืม เพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน
และ
และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืน เพื่อนเขาจุดอารมณ์ทั้งยืนนะเขามี plan ที่เขาได้วางไว้ตอนที่ตื่นมา เพื่อนเขามีใบเอาเขาชอบดื่มชา เขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามี15,000 รองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมาสเปรย์ไปทีละบางกูมีนิทานให้ฟังพลิกไปทีละหน้าแพสไปทีละตานี่ก็สาริว่าเข้าที่บางนาสิไปนอนมาการิตาอยู่ที่พัทยา
ใบชาจริงเปล่า
smoke ที่โอเชียนมารีนาให้เธอแชร์ location ถ้าอยากให้พาเธอไป vacation ถ้าเป็นโควากูเล็กซ์เมสันมากับวูสแล้วก็เจสันฮัสซันกูมีน้ำใบมีกับเจมสันนั่งยันเขาถามว่าพันอะไรกูบอกลูกเพียงกับพันลามควันเขียวหรือควันดำที่รัวนี่ไม่ใช่แล้วกูสิบรัวจนลิ้นมันพันกันทุกวันเป็นวันอาทิตย์เด็กๆยังร้องในวันจันทร์ไม่รู้ว่ากูหรือฟ้าหรือคิดกูไม่รู้ชะตากรรมเป็นเพราะเธอหรือเพราะที่ผิดทำไมเราไม่ค่อยฟังกันแต่ตอนนี้กูมีแค่วีหยิบมันแล้วก็พันลำสูบสามมากกว่าบุหรี่สูบแล้วก็เมาควันเมาแล้วก็เอาตังค์
โอ้
มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืมเพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน
คือสูบบล็อกโคลี่เหรอ
และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืน เพื่อนเขาจุดอารมณ์ทั้งยืนนะเขามี plan ที่เขาได้วางไว้ตอนที่ตื่นมา เพื่อนเขามีใบเอาเขาชอบดื่มชา
ชอบฮุกจริงๆนะเนี่ย
เขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามี15,000 รองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมา
เอ้ย ไม่ได้ยืมมาด้วยนะ
มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่ไม่มันขายซากคน เขาไม่ได้เรียนโดนไล่ออกตอนมัธยม แต่ว่าเขารักครอบครัวและก็เห็นคุณค่าของน้ำนมที่พ่อแม่เขาเลี้ยงถึงแม้ว่าเขาเกเรไม่เรียนและที่ผ่านมาเขาพยายามสร้างเขาไม่ชอบทำการบ้านและเขาก็ไม่เคยวางมาดเขาชอบเมาในยามว่างเขาเป็นคนที่หามาทุกวันก็มักมีดราม่าพูดกับ พูดว่าลามของเขาแม่งคมยิ่งกว่าสปาตาเขาชอบนอนเขาไม่ค่อยชอบแสงละวี เขามีเพชรที่คอที่แพงยิ่งกว่าอัญมณีเขาบ้านรู้ทำมันกับว่าเป็นปัญจวัคคีย์ตอนนี้เขาอายันทุกวันเขาไม่เคยจับพอสักท
และบอกว่าไม่ดื่มยาชูสันติในโพลิสอย่ามาอยู่ในตอนกูสูบซาสมองแต่แค่นบีทำสติของกูแม่งเริ่มเลือนลาง
ี
Everyday กูเมาบางวันกูเอาไปขายให้เพื่อนบ้านถ้ามึงไม่ใช่เครือญาติขอร้องอย่าเสือกมากนะ
เออ
อย่าหมดชักช้า UFO มันลับลาความมันทำกูลอยทำกูซอยเมียมึงจนเธอพักละเธอบอกชอบฟังแบ็คคาชิโนเอามา
อู้
trap star ไม่ใช่แค่นะ big มากับ big dynasty ผมจะบินไปอวกาศกูเมากันมากแต่มันเป็นธรรมชาติเพราะได้ของดีจากธรรมชาติมึงเป็นควยเลยเมากันมากมายกู smoke จนร่างกายไม่มีแรงจะต้านไว้
บรอกโคลี่เหรอ ของดีธรรมชาติ
มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะปิดไม่ค่อยได้ลืม
คนหนึ่งตาจะเปิดไม่ค่อยได้ลืม
เพราะว่าเขาโดนแคนนาบิสตั้งแต่เมื่อคืน
ตั้งแต่เมื่อคืน
และเขามีตัวไทยประดิษฐ์แต่ไม่ใช่ปืน เพื่อเขาจุดละลมทั้งยืนนะเขามี plan ที่เขาได้วางไว้ตอนที่ตื่นมา เพื่อนเขามีใบเอาเขาชอบดื่มชา
นี่เขาเมาบรอกโคลี่กันเหรอคะ
เขาไม่ให้โซแต่ในกระเป๋ามี15,000รองเท้าที่เขาได้ใช้เขาไม่ได้ยืมคนอื่นมา
ของเขียวน่าดูเลยนะคะ <laughs> หมายถึงบรอกโคลี่ ของสดกับของสด ความใส่กาว ความแบบทำลงทำแลบ Producer and Mix by Siki ที่สุดจะเท่แล้วก็ทำออกมาได้เฟี้ยวตลอดกาลนะคะ hook คือแบบมันต้องมีเวอร์สองแล้วถ้าคนมันถามหาเพราะว่าเวอร์หนึ่งแม่งปั่นประสาทมากตอนฟังเวอร์หนึ่งแบบเชี่ย hook โคตรเฟี้ยวอ่ะแล้วคือได้สลันมา feat ด้วยเราก็ชอบสลันใน beat trap นะคะ แม่งสุดเหมือนกันไม่ค่อยมีใครเมาเลยค่ะ แม่งปั่นตรงเป็นบล็อกโคลี่เนี่ยแหละ MV ก็เมาเนื้อก็เมามาหมายถึงเนื้อเพลงค่ะ ลามสลันเฟี้ยวจริง เบสตุบตับมากเลยชอบไดมอนด์ชอบ hook ไดมอนด์มากอะ hook อันนี้คือสวย มีเด็กน้อยคนหนึ่งตาจะเปะไม่ค่อยได้เรื่อง <laughs> ร้องด้วยอารมณ์เดียวกันร้องด้วย mood เดียวกัน อุ๊ฝนตก ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหมไม่รู้จะ reaction อะไรมากเพราะว่านัทไม่รู้จักอะไรสักอย่างที่เขาพูดมาเลยนะคะเลยไม่เคยสูบอะไรสักอย่างมันก็แบบได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามันจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ <laughs> รู้สึกยังไงนะมันเมาขนาดไหนนะนะอย่างเงี้ยแค่ฟังเพลงก็เมาแล้วถ้าเมาแล้วฟังเพลงมันจะเป็นเมาแบบ double เมาหรือเปล่านะแค่คนธรรมดาอย่างเราในอารมณ์สลึมสลือก็คือเมามากเพลงเนี้ยแล้ว beat แน่นตึบตึบตึบหัวใจมากอ่ะเขาถามว่าพันอะไรกูบอกเพลงว่าพันลำค่ะควันเขียวรู้ควันดำที่รัวเนี่ยไม่ใช่แรปกูซิปไปรัวนะลิ้นมันพันกัน สูบซามากกว่าบุหรี่สูบแล้วก็เมาควันเมาแล้วก็เอาตังค์นัทไม่รู้จักซาแล้วนัทเห็นได้ยินคนพูดบ่อยเหมือนกันสูบซาบอเนี่ยแต่นัทไม่เคยเห็นว่าซาเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไป search Google ทีหลังพอได้มาครบ3คนแล้วเพลงดูเฟี้ยวกว่าเดิมอีกอะเมาจัดเลยเมายัน MV เมายันเพลงทำไมถึงใช้บล็อกโคลี่วะมันปั่นมาเลยพอเป็นบล็อกโคลี่อะมีความเด็ดด้วยนะเด็ดดอกบล็อกโคลี่ก่อน เลมอนน่ารักมากเลยโอเคค่ะขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ใครมีเพลงอะไรอยากจะขอก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะจะทยอยทยอยทำให้ทุกคนเองไม่ต้องห่วง พลาดบ้างเพลงสองเพลงก็ขอโทษด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะฝาก กดไลค์กด subscribe ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะหรือตามไปพูดคุยกันที่ Instagram เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ